พระภาษาอังกฤษเลย
มัง
พระบิณฑบาต
หิวมั้ง
พระนอน
ง่วงมั้ง
พระเครื่อง
มอเตอร์มั้ง
นี่
ก้อย แนะนำนะถ้าไม่อยากช่อง drop อย่าเชื่อมันมาก
พ่อ
มอเตอร์
นั่นมันก็เล่น
แม่
มอเตอร์
แท็กซี่
มิเตอร์ ไอ้ ไม่ค่อยเก่งอะไรแบบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูถ้าหนูโดนหนูเก่งมากใจเย็นใจเย็น
นิ้วไม่โดนไก่ใครไก่คะ
นิ้วยังนิ้วหนูยังไม่เข้าเลยไปนี่เลย เดี๋ยวดูนะผมจะเล่นไปว่า แบบผิวปากไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงที่ใส่รวยตอนเล่นอ่ะ
ได้
เฮ้ยหวัดดี
เด็กในคาถา
สวัสดีเออสวัสดี
หวัดดี
มันต้องวันดีให้เห็นกันเร็วๆเด็กในคาถาผม
จริงเหรอ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ
เออเด็กในคาถา
วันนี้เราต้องทาครีมกันหน่อยนึงนะคะเพราะว่ามันค่อนข้างร้อน
คือตั้งแต่คุยกันเนี่ยโอบอยเราพูดกันตลอดว่าถ้าเกิดประเทศเปิดเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
อยากไปเที่ยวมาก
ดิสนีย์แลนด์เขาชอบเล่นเครื่องเล่นผมก็เลยบอกว่าโอเคถ้าหนูอยากไปดิสนีย์แลนด์ได้เดี๋ยวพี่พาไปนี่วันนี้ Dream World คุณไม่กลัวเรื่องเครื่องเล่น
งานวัด
ก็สนุกดีอะนะ
คุณเล่นได้หมดป่ะ
หนูเป็นคนที่ถ้ามีคนลุยกับหนูหนูเล่นได้หมดแต่ถ้าเล่นคนเดียวไม่รู้เล่น เช่นน่ากลัวมากแต่เพื่อนทุกคนเล่นแล้วก็เล่น
อ๋อ แต่ถ้ากลัวมากแต่ผมจับมือคุณไว้
ได้แล้วก็โอ้กี
โกบอยไอ้นี่นะหนักมากนะ
อะไรอ่ะ
วันนั้นนะผมมาเดินอยู่แล้วเขาก็ตรวจเทปอยู่ถ้าหนูรับอยู่นะ
ครับ
โกบอยแม่งนั่งเงี้ย
เคลิ้มเหรอนางเคลิ้มเหรอ
ผมก็บอกว่าเฮ้ยทำอะไร
หนูตกใจเลยอะ
มือสะดุ้งนี่
ใช่
ตรวจเทปโกบอยพี่หมากหล่อมาก
หมากไหนหมากปริน
มามาลี
หมากปริมออกช่องเขา
อ๋อหมาก หมากปรินน่ารักหมาก
พี่หมามาลีมาออก
ไหว้หน่อยดิขอหมากมองช่องผมบ้างดิ
น่ารักนะ
พี่มาพี่มาพี่อาออกช่องนี้พี่นิกกี้นะคะแล้วยังไงวันนี้จะไป Dream World ใช่ไหม
วันนี้จะพาคุณไป Dream World แล้วอากาศร้อนๆเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปเล่นเครื่องเล่นอันหนึ่งผมว่าคุณน่าน่าชอบ
ขออนุญาตแต่งหน้าไปด้วยนะเมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนดึกเพราะว่าพวกเราไปตีกอล์ฟเลิกกี่โมงพูดไปสิ
ได้ได้งั้น โอ้โหเมื่อวานไปตีกอล์ฟเกือบตีสองอะ
แล้วไปผับเลิกกี่โมงอะเราอะถ้าไปผับอะ
ไม่ได้ไปนานแล้ว ก็เลยไม่รู้ว่าเลิกกี่โมงไม่ได้ไปนานแล้วแล้วก็ไม่อยากไปด้วยเพราะว่าพอไปแล้วมันคิดถึงอะ
คิดถึงอะไร
อยากกลับบ้านอยากกลับไปแล้ว FaceTime หาก้อยว่าหลับแล้ว
อืม
แล้วค่อยออกไปใหม่ คือจะไปเที่ยวแล้วก็คือมองใครก็ไม่สวยไปหมดแล้วไง
อืม
คือปกติไปเดี๋ยวมองสวยเต็มไปหมด
สมัยก่อนเนี่ยสวย
สมัยก่อน
ทั้งผับ
สวยทั้งผับเลย
สวยทั้งผับ
ไม่มีใครที่ไม่สวยเลย
ตอนแรกสวยครึ่งผับแต่พอเมาแล้วสวยทั้งผับ
ข้างเรา
แต่ตั้งแต่มีหนูนี่
แล้วมันเป็นยังไงคะ
โอ้ยจะมองทางซ้ายก็ไม่เข้าตาจะมองทางขวาโอ้โอยขี้เลนี่
เออ
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วหยุดที่อายุสามสิบหยุดเลิก
หยุดเที่ยวเหรอ
โยนให้โยนให้ไม่เอา
หยุดรักเธอไม่ได้
นี่
โอเคเดี๋ยวให้น้องก้อยแต่งหน้าก่อน
แป๊บนึง
ถึงแล้วนะครับหน้า Dream World นะครับน้องก้อย
เย้
ถือว่าพิเศษนะเพราะสงกรานต์ปีนี้เนี่ยเรามาเที่ยว Dream World กันชีวิตหนูเนี่ยเกิดมามา Dream World กี่ครั้งละ
เอาจริงๆหนูบ่อยเพราะว่าเด็กๆหนูเป็นคนชอบสวนสนุกอยู่แล้วก่อนหน้านี้ที่บ้านอยู่ไม่ไกลอยู่คลองเจ็ด
บ้านน้องก้อยนอกจากคอนโดที่อยู่เลียบด่วนเนี่ย
ใช่
บ้านน้องก้อยอีกหลังเนี่ยอยู่อยู่ข้าง
จริงๆอยู่บ้าน
Dream World เลยนะ
ใกล้มาก
เออตรงนี้เลย
ก็เลยได้ก็เลยได้มาบ่อยๆมากับเพื่อนค่ะ
แล้วชอบเล่นเครื่องอะไรเวลามา Dream World ปกติ อันนี้คืออะไร
เฮอริเคน
อ่ามีเฮอริเคน
Super Splash
Super Splash
ชอบมากแบบน้ำแบบสาดบ้านผีสิง
นะ
จริงๆชอบหมดเลยอ่ะ
น้องก้อยชอบ Super Splash เดี๋ยววันนี้จัดให้เดี๋ยวพาน้องก้อยไปเล่น
ใช่
Super Splash ที่ Dream World นะครับรับรองว่าสดชื่นน้ำสาดกระจาย
ถูกต้อง
แต่สุดที่รักของเราอยู่ไหนโกบอยคัท
มาจาเล่ดู
เลโดละเลโดแล้วอีเนี่ยเนี่ย
เล่ดู
โกบอยอยู่ไหนเนี่ยโกบอยโกบอย
นี่ นี่
โกบอยอยู่ไหนเนี่ย มาแล้วคุณเหมือนคนเพิ่งศึกแล้วว่ามาเล่นเครื่องเล่น
ใช่ใช่แต่อยากเล่นเออแต่อยากฮิปฮอปด้วย
พระภาษาอังกฤษอะไร
มั้ง
พระบิณฑบาต
หิวมั้ง
พระนอน
ง่วงมั้ง
พระเครื่อง
มอเตอร์มั้ง
นี่
ก้อย แนะนำนะถ้าไม่อยากช่อง drop อย่าเชื่อมันมาก
มีคนมาคอมเมนต์นะไอ้เหี้ยนิกกี้มุกมึงอ่ะไม่เห็นตลกเลยชอบบังคับให้ก้อยเล่น แต่ Dream World ต้องแก้นะแป๊บนึงได้ไหมขอไอ้
ต้อง
Dream World ต้องแก้นะ
ต้องแก้อะไร
อะไรอีกอ่ะ
ไอเดี๋ยวฝากฝาก insert หน่อยเขาบอกว่ามะพร้าวเผาเนี่ย
อ่า
roast roasted coconut
ครับ
ไม่ใช่มะพร้าวภาษาอังกฤษอะไร
Coconut
มะพร้าวอ่อน
ย่าง coconut
มะพร้าวเผา
coconut ชาไม่น่ากิน อัด
แล้วมันก็ภูมิใจอ่ะ
ขอระบายความอัดอั้นได้ไหม
คือ เออหนูเข้าใจป่ะมันภูมิใจมาก
คือ เขาเป็นคนที่บังคับให้หนูเล่นมุกมะพร้าวเนี่ยสิบรอบแล้ว
พ่อ father แม่ mother แท็กซี่มิเตอร์
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
พ่อ
มาเตอร์
นี่มันก็เล่น
แม่
มาเตอร์
แท็กซี่
มีเตอร์ ไอ้
อย่างเช่นเสื้อ
ลาก่อน
กางเกง
ลาก่อนไม่อยากเล่นแล้วมุกนี้
นี่
พอแล้วพอแล้วน้องก้อยนี่โกบอยไปหาอะไรสดชื่นเว่อร์ๆมาให้หนูดื่ม
อุ้ยคน
คือคืออะไรครับโกบอย
ลูกค้ามาอีกแล้วครับผมอย่างนี้ต้องสดชื่นมินิเมตสเปซนะครับตัวช่วยเติมความสดชื่นเว่อร์
ครับ
แข็งมากมึงท่องมากเลยท่องมาก
อ่ะคุณพูดอ่ะ
หนึ่งสองสาม
เสื้อลาคอสกางเกงลาขึ้น
กางเกงลาขึ้นเฮ้
อาเคนี่อยากสดชื่นต้องมินิเมสสเปลชช่วยเติมความสดชื่นเวอร์เวอร์รสผลไม้เต็มเต็ม
เต็มเต็ม
มีสองรสชาตินะคะนั่นคือรสส้มกับรสสตรอ
สตรอเบอ
สตรอเบอ
เบอรี่
รี
รี่
กลิ่น่เลมอนบิงซูค่
ใช่
ไม่ว่าขวดไหนก็ทำให้
ะ
สดชื่น
อ่า
อร่อย
เอาไปลอง โอ้สดชื่นมากเย็นขึ้นมาเลยเย็นขึ้นมาเลยโอ้สดชื่นเวอร์เวอร์สดชื่นเวอร์เวอร์หมดขวด ผมชอบมากนะครับเพราะว่าทั้งรสส้มแล้วก็รสสตรอเบอรี่กลิ่นเลมอนบิงซูเนี่ยความเย็นนะครับทำให้เราแบบดื่มไปแล้วมีความสดชื่นแบบเวอร์เวอร์นะครับมินิเมดสเปรย์ช่วยเติมความสดชื่นเวอร์เวอร์รสผลไม้เต็มเต็มสดชื่นแล้วไปทุกคนไปเล่นเครื่องเล่นกัน
ไปค่ะอยากเล่นเครื่องเล่นแล้วค่ะไปค่ะ
ไป โหเย็นแบบโหสดชื่นมาก
ได้บัตรมาแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปหาเครื่องเล่นเล่นกัน
นี่เป็นครั้งแรกนะที่ผมกับคุณมาเล่นเครื่องเล่นด้วยกันอะ
ใช่ปกติพี่ชอบเล่นเครื่องเล่นอะไรคะพี่นิกกี้
ผมเล่นได้หมดทุกอย่างนะ
หรอ
ใช่
พี่เป็นคนไม่กลัว
เล่นได้ยันคนอ่ะเฮ้ยมองอะไรไว้นี่เป็นไงอ่ะ <laughs> สมัยก่อนผมเป็นเด็กต่างจังหวัด อยู่นครศรีแล้วเวลาปิดเทอมเนี่ยพ่อแม่จะส่งมาอยู่กรุงเทพมาอยู่บ้านญาติเวลามาอยู่บ้านญาติทุกครั้งเนี่ยยังไงก็ตามต้องมา
อ๋อ มาอยู่
Dream World ให้ได้และเป็นคนไม่กลัวเครื่องเล่น
ก็ชอบเลย
เล่นตั้งแต่เด็กกล้าเล่นตั้งแต่เด็ก
แล้วชอบอะไรที่สุด
เล่นได้หมดอ่ะแต่ไอเดินไปตรงบ่อเนี่ยระวังจะเจ็บนะ
ทำไมอ่ะ
มีเรือถีบป้าเถอะ หนูว่าระหว่างก้อนหินกับน้ำเนี่ยอันไหนเหนื่อยกว่าก้อนหินกับน้ำ
อยากเล่น ก้อนหินกับน้ำ
ถ้าจะยกอะไรเงี้ย
ก้อนหินแน่ๆอ่ะ
ผิดน้ำน้ำ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
นี่ไงยกน้ำหนัก <laughs> เบาไปอีกไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs> โพสสิโพสสิ
โพส Mister and Missus Smith
เตรียมบอลมา
<laughs> อ้าวมันไม่ใช่ท่า Mister and Missus Smith หรอแบบนี้
เตรียมบอลศูนย์ศูนย์เจ็ด มามา
ไม่อ่านตื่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 นอ่ะ ไปเร็วๆอยากเล่นเครื่องเล่นแล้ว
นี่นี่ นี่นี่ โอ้โห นี่ครูบอกแล้วมันคิดมุกได้เอง
โอเคเดี๋ยวเราไปหาเครื่องเล่นกันดีกว่าค่ะไปค่ะ
ไปหาเครื่องเล่นดีครับพี่ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้ครับพี่
โอ้ยน้องน้อย
หนึ่งสองสามขอลูกครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณนะครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะคนสวยมาเลย ได้ได้พี่ก้อยพี่ก้อยน้องเรียกพี่ก้อย
ค่ะ
พี่ก้อยน้องเรียกมาเรียกใครรู้กับน้องหน่อยพี่ก้อยไป
อุ้มไหมคะ
พี่ก้อยด้วยพี่ก้อย
สองนิ้วหน่อยสองนิ้ว
อันนี้
ขอบคุณครับบ๊ายบายคนสวย
ขอบคุณนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
คนสวยบ๊ายบายเอาไหมเล่นไหมเล่นไงครับวันนี้
ในเกมจะมีสองลูกครับต้องปาให้แตกทั้งสองใบ
มาเดี๋ยวก้อยกับพี่นิกกี้จะแข่งกันชนะได้อะไร
มาดิมา ถ้าปาจานแตกสองลูกเนี่ยได้ตุ๊กตาแต่ผมส่วนตัวคุณเลยดีกว่า
นะขออะไรก็ได้
ขออะไรก็ได้ให้ทำอะไรก็ได้ใน
โอเค
Dream World ก็ได้ถ้าคุณชนะนะ
ได้
โอ้ยากแน่เลยอะ
ไว้ไหนก็ได้ครับไม่ต้องเรียง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอีย เอีย
พี่ขอ warm ก่อนได้ไหมเมื่อกี้ถือว่า warm ได้ไหม
อ่า
อ่าโอเคพี่เขาให้พี่เขาให้
อ่าวอร์มให้วอร์มให้วอร์มให้วอร์มนึกถึงอะไรถึงจะโดน
หน้าผม
ไม่โดนหรอกอย่างนั้นอ่ะอี ว้า ว้า
พี่ผมไม่เอาของรางวัลผมขอปลาให้แตกลูกเดียวได้ไหมสะใจได้ไหม
ผมขอให้สองลูกเลย เออ
เล็งดี
เล็งดีๆเหรอ
ใช่ครับผมแต่งที่จาน
เล็งที่จานครับ
ได้แล้ว
สุดท้ายครับผม
ไม่ครับเป็นคนจิตใจอ่อนโยนไปว่ะเฮ้ย
ขอบคุณนะคะ
มันอะบอย
ไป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 ต่อไปต่อ
มาสิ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 ยิงปืนก็มาสิยังไงพี่เอ็นี่ยังไง
หนึ่งเกมสองนัดค่ะ ยิงสามกระป๋องค่ะร่วงหมดได้หนึ่งตัว เป็นปืนใส่ลูกแล้วยิงได้เลยค่ะ เล็งไปที่กระป๋องล่าง อื้อหือ อื้อหือ
ไม่โดนคุณคุณก้อยลองโอเคไปคุณก้อย
หนูหนู
อื้อหือ อื้อหือสูงไป มันจะมีปุ่มอยู่ตรงกลางค่ะ เล็งตรงนั้นเลยอ่า
ปุ่มตรงกลางอะครับ
ใช่ค่ะ นี่ไง เห็นไหมอีกนัดหนึ่ง
ก้อยยิง
หนูไม่ค่อยเก่งอะไรแบบนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนูถ้าหนูโดนหนูเก่งมากระวังระวังโดนระวังหนีบหนีบเลยโอเคใจเย็นใจเย็น
นิ้วไม่โดนไกลค่ะ
นิ้วไม่โดนไก่ใครไก่คะ
นิ้วยังนิ้วหนูยังไม่เข้าเลยไปนี่เลย พรสวรรค์นะโกบอยดูนะสุดยอดพรสวรรค์ทำอะไรก็ได้
กดดันเลย
ผู้หญิงคนนี้ทำอะไรก็ได้สุดยอดพรสวรรค์
โดนไม่โดน
โอ้ยอีกที
สีเหลือง สีเหลือง
โอ้ยยากอะเธอเอาให้โดน
โดนไหมคะ นี่ไง เรียบร้อย
ให้น้องก้อยเลือกน้องก้อยเลือก
เลือกเลยค่ะ
เก่งมาก
น้องก้อยเลือกเลยตัวไหน้
ด้านนี้ได
ไหม
เอาแมวน้ำค่ะ
เอาแมวน้ำครับสองตัว
สีอะไรคะ อย่างละสีเนาะ
โอเคยัง
โอเคละสีค่ะ
อ่ะ จัดไป
ขอบคุณครับ
เหลืออีกสี่นัดค่ะ
แป๊บนึงนะเพิ่มความมั่นใจในการยิง
ชนกันหน่อยชนกันสักหนึ่งทีเชียร์
มาโดนแน่ครั้งนี้โดนแน่
เกมที่สองนะคะ
โอ้
เออสวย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 ๆโอ
โอ้ย้แม่นมากอะ
ย
มา
อีกกระป๋องเดียว
อีกกระบอกเดียวน้องก้อยไปสามลูกไปไป พี่เจอพี่เจอกับก้อยป่ะตัวตัวป่ะ
นี่ท้าด้วย
นี่
เอาไหมอ่ะใครแพ้เลี้ยงเอาไหม
ท้าแล้วเนี่ย
อ่ามาเจอก้อยมาตัวตัวพี่มานี่มาชื่ออะไรครับ
รับคำท้าหน่อย
เฟิร์นค่ะ
น้องเฟิร์นทำงานที่ไหนตอนนี้
น้องเฟิร์น เรียนอยู่จุฬาค่ะ
จุฬาอุ้ยรุ่นรุ่นพี่รุ่นน้องจุฬา
อ๋อ คณะอะไรคะ คณะวิทย์ค่ะ คณะวิทย์โอเคค่ะคนละคณะค่ะ
มารอก่อนนะอ่ะพี่ก้อยก่อน
อื้อหือ
อุ้ยท่าดูท่าเขา
เฮ้ยเขาดูเขาดูเป็นอะ
มีท่าด้วย เฮ้ย ยังยังมีอีกสองลูกอย่าไปกลัวยังไม่จบถ้าฟุตบอลเนี่ยแค่ครึ่งแรกไป
โอ้โห
ไม่เป็นไรยังมีอีกลูกหนึ่งทีเดียวได้เลย เฮ้ยเฟิร์สสู้ๆด้วยเพื่อนมาเฟิร์สสู้ๆ
เรียบร้อย
เก่งมากเอาตุ๊กตาไปเลยโกบอยจ่ายด้วยให้น้องโอเคมาตุ๊กตาให้น้องบ๊ายบายเก่งมาก
แม่น เฟิร์นแม่นเฟิร์นมากไปค่ะไปที่อื่นกัน
มีเรื่องกันนะเมื่อกี้ผมอะถามว่าพี่ผมได้ตุ๊กตากระทิงป่ะด่าผมควาย
พี่ค่ะ
มา ผมถามกระทิงป่ะพี่ว่าควายเอาไงเอาไงอะ
เอานี้ดินี่นี่สามเกมร้อยเดี๋ยวให้ตัวนี้กลับบ้านเลย
กระทิงไหมเนี่ย
ควาย
เฮ้ยควายป่ะ
กระทิง
หนูโมโหหนูอยากทำได้
เอาเลยหนูทำได้ไม่มีใครเก่งเกินหนูเชื่อพี่
หนู
ใช่
หนูเก่งที่สุด
หนูเก่งที่
สำหรับพี่
จ้ะ
ไป
นี่นี่เหรอ
เอ้ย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 
เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้หลุดมือหลุดมือ
หลุดหลุดมือหลุดมือหลุดมือ
หลุดมือหลุดเอาใหม่
น้องไม่ได้ตั้งใจอ้าวเอาใหม่เอาใหม่
โอ้โหแล้วนะ
ไป
แรงแรงอ่ะ
สู้ไม่ไหวแล้ว
ทำได้ทำได้ไป
กินเพิ่มพลังก่อน
ไป
เฮ้ย
โอโอเค
เออ
สวยมาก
สามฟองอ่ะเธอเอาสิ
เอาให้ได้นะ
นี่อย่าโกงอย่าโกง
ได้ไหมเนี่ย
อย่าโกงเขา
เฮ้ยเฮ้ยได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เออหนึ่งตัว
เอาเลยตุ๊กตาตุ๊กตาควาย
เก่งมาก
กระทิงค่ะ
แม่ตุ๊กตากระทิง
ควาย
ฮะ
น่ารักมากตัวใหญ่มากกระทิงค่ะ
แจก เอฟ ซี หมดเลยพร้อมลายเซ็นนะครับไปซื้อ Minute Maid Splash ดื่มนะครับแล้วก็ถ่ายรูปคู่ Minute Maid Splash ที่นิกกี้กับก้อยได้ดื่มไป
เออ กินแบบไหนสดชื่นที่สุดสามรางวัล
อ่าให้หนูเก่งจังเลยอ่ะ
สดชื่นเอาไปเลยนี่นี่นี่แล้วก็น้องควาย
กระทิง
เออควาย
ตุ๊กตา กระทิง
ควาย
ควาย
เอ้ยเอ้ย
เติมไปเติมไป
เอ้ย
Dream World ต้องให้รางวัลพนักงานดีเด่นพี่อ่ะดิขอบคุณนะครับพี่เราเล่นนะครับ
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
พี่ชื่อพี่อะไรน่าน่ารักมากเลย
อ่าน่ารักมาก
ชื่อเล็กค่ะพี่เล็ก
พี่เล็กพี่เล็กอยู่บูธอะไรครับเป็นนี้
ปลากระป๋องปลากระป๋องที่ Dream World นะคะ
แจก เอฟ ซี นะนี่แจก เอฟ ซี ใครกินแล้วดูชื่นใจที่สุดนะในคอมเมนต์นะ
ครับ อ่าแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาก้อย
นี่ เย้น่ารักมากนี่
รักที่รักก้อย
โอเคค่ะเดี๋ยวแจกนะสามรางวัลนะคะพิมพ์มาเยอะๆนะคะ Minute Maid Splash สดชื่นที่สุดนะคะใครได้ไปสามรางวัล
ต้องเป็นพรีเซนเตอร์นะเขาเก่ง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นอื่นกันต่อนะจ๊ะไปจ้า
ถึงแล้วนะครับเครื่องเล่นที่น้องก้อยอยากเล่นนะครับ Super Splash เดี๋ยวเตรียมไปรับความสดชื่นกันนะครับผมจะให้แต่ละคนนิกกี้ก้อยแล้วก็โกบอยเนี่ยตอนที่จะไปเล่นเครื่องเล่นกระแทกน้ำเนี่ยให้โพสท่าที่สดชื่นที่สุดสดชื่นแบบเวอร์เวอร์
Splash โอ้
แต่ก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับ เอฟ ซี จะเห็นว่าตลอดทั้งวันที่ผมกับน้องก้อยเนี่ยเข้ามาเล่นใน Dream World นะครับเราก็จะดื่มนะครับเจ้านี่มาตลอดเพราะนี่คือ
ใช่
Minute Maid Splash นะครับช่วยเติมความสดชื่นเวอร์เวอร์รสผลไม้เต็มๆนะครับมีสองรสชาติ
นั่นก็คือรสส้มนะคะแล้วก็รสสตรอเบอรี่กลิ่นเลมอนบิงซูค่ะ
ไม่ว่าขวดไหนนะครับก็ทำให้สดชื่นมาดื
ไป่จ้า
ม ไปรับความสดชื่นกันเลย
ไปค่ะ
ไป
โอเคตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปเล่น Super Splash กันแล้วก้อยกับพี่นิกกี้ใส่เสื้อกันฝนแล้วแต่ว่าโก
ไม่มีไม่พอไปซื้อแล้วเขาบอกว่าหมดหมดพอดีครับ
เออ
หมดพอดีสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้เปียกโหเปียกมากเดี๋ยวดูนะผมจะเล่นไปว่า
โอ้โกดูความเปียกดิ โก
แบบผิวปากไปด้วยแล้วก็ร้องเพลงที่ใส่รวยตอนเล่นอ่ะ
ได้แล้วโกกรี๊ดไหมคะปกติ
ไม่กี้ครับ
คุณอะไรครับ
ตุรกีฮะ
เป็นไง
เทแล้วดึงล็อกลงแรงๆครับ
เอาละ
กลัวไหมครับ
อย่าลืมนะไม่กลัวครับขอโพสแบบสดชื่นที่สุดนะ อย่ากลัวนะต้องนิ่งต้อง ตอนเด็กๆโคตรชอบอ่ะแล้วก็ชอบชอบไปยืนตรงสะพานด้วย
ลุยครับ
อุ้ยตื่นเต้นเหมือนกันนะ ตื่นเต้นนะคนนะ
มาแล้วก้อยมาแล้วก้อยมาแล้ว สนุกว่ะเย็นด้วยเลยสดชื่นแบบเบ้อ
เฮ้ยมันสดชื่นจริงนะ
เออเย็นว่ะ
รู้สึกว่ามันสดชื่นอ่ะ
อยากเล่นอีกรอบเลย เป็นยังไงบ้างครับ คุณก้อยได้ Super Splash ไปเมื่อกี้
สนุกมากรู้สึกไม่ได้เล่นอะไรอย่างนี้มานานมาก
ชื่นใจนะ
ใช่
อยากเล่นอีกเลยเอาความจริงเลยนะ เย็นสดชื่นแบบเบ้อๆมาดูหน้าแต่ละคนนะเป็นไง โอ้โหโกบอยหน้าคุณนี่มันเหลือ
ผมสดชื่นไงรู้สึกมันสดชื่นไง
กรี๊ดไหมตะกี้
สดชื่น
จะเหลือเหรอกูได้ยินคนแรกเลย
กรี๊ดไหม ได้ยินใช่
เสียวอ่ะ
แต่สนุกนะ
สนุกมาก
ตอนน้ำมันขึ้นมา
มันรู้สึกเย็นเย็น
ใช่
เย็นแบบเย็นแบบชื่นใจอ่ะ
สดชื่นสะใจมาก
เออ
แล้วยิ่งหน้าร้อนแบบนี้ช่วงสงกรานต์อ่ะก็ต้องหาอะไรที่มันแบบว่าเย็นๆอย่างนี้แหละ
ดีแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องไปไหนไกล
หยุดยาว summer นี้นะครับอยากจะชวนนะครับเพื่อนๆนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน
ครับ
ค่ะ
มาทำกิจกรรมแบบสดชื่นร่วมกันเหมือน่ที่นิกกี้กับน้องก้อยแล้วก็โกบอยทำในวันนี้นะครับก็สดชื่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากสดชื่นแบบเวอร์ๆต้องอะไร
ใช ใช่ ค่ะ มินิเมดสเปซนะคะช่วยเติมความสดชื่นแบบเวอร์ๆด้วยรสผลไม้เต็มๆ
มีสองรสชาตินะครับมีรสส้มแล้วก็รสสตรอเบอรี่นะครับกลิ่นเลมอนบิงซู
มาแล้ ว
รสส้มนะครับแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับกลิ่นเลมอนบิงซูนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าขวดไหนนะครับก็ทำให้สดชื่นสดชื่นเวอร์ๆขนาดนี้ราคาก็ถูกแบบเวอ
นี่
ร์ๆมา
ซะหน่อย อืมอร่อย
เออชื่นใจซื้อมินิเมสเปซสองขวดนะครับรสอะไรก็ได้นะครับลดเหลือเพียงยี่สิบบาทเท่านั้น
มาก ปกติขวดละสิบสามบาทนะคะลดมาหกบาท
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ไหน
เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะปิดรายการนะครับโกบอยครับ
ครับ
บนสะพานคนเดียวขอฉากน้ำมาแบบสดชื่น
ให้เห็นว่าสดชื่นจริงๆ
อย่าลืมฝาก subscribe ช่อง Nickynachat ใครชอบคลิปนี้กดไลค์คอมเมนต์ subscribe ด้วยผมโกบอยคัทแล้วก็น้ำสาด
แล้วเดี๋ยวก็มึงก็เดินหนีกูเหมือนเดิม
ไปไปเข้าได้
กูรู้มุก
เข้าได้ไป
เขาก็รักคุณเนาะทำทุกอย่าง
<laughs> รักผมมันทำหมดอะ
ตุ้ยตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยมาแล้วมาแล้ว
<laughs> รักผมโกมาแล้วเร็วๆแล้วโก
โอ้ระวังลื่นระวังลื่น
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Nickynachat และช่องคุณก้อยนาทีดีมด้วยนะครับตอนนี้เราขอดื่มมินิเมสสเปซสดชื่นเย็นเวอร์เวอร์